กราบสวัสดีคนวันศุกร์นะคะ วันนี้เรามาตรวจเช็คดวงของคุณในความรักความสัมพันธ์ของคนวันศุกร์ว่าจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ กับน้ำอ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปต่อๆไปให้คุณได้ดูอย่างต่อเนื่องนะคะ ใครที่ยังไม่กดก็ขอให้กดติดตามแม่หมอด้วยนะคะ คนวันศุกร์กับความรักความสัมพันธ์คุณครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงปักเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมเดือนหน้านี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ดวงนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ยังไงก็ขอให้ถ้ามันเป็นพลังงานดีๆ ก็ขอให้คุณเก็บไว้ แต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่ทำให้คุณ คิดหนักซีเรียสก็อย่าไป คิดมาก อย่าไประแวง อย่าไปจิตตกนะคะ มันเป็นเพื่อ ดูเพื่อความเพลิดเพลิน ดูเพื่อความสนุกสนานก็ได้ หรือจะเอาไว้เป็น guideline ในชีวิตของคุณก็ได้ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก็ได้ว่ามันจะมีวิธีป้องกันแก้ไขอย่างไร เปลี่ยนแปลงอย่างไรให้คุณได้รับรู้รับทราบนะคะ โอเคนะคะ มา เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอนะคะ ทักแชท add ไลน์แม่หมอได้นะคะ ที่ตรงนี้นะคะ ที่ข้างๆแม่หมอนี่เองนะคะ POK2355 นะคะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามานะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่ตรงสามเหลี่ยม description ข้างล่างใต้โพสต์ข้างล่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ข้างล่างนี้นะคะ สามเหลี่ยมใต้โพสต์ข้างล่างนี้ หรือเป็นเครื่องหมายถูกข้างล่างนี้ คลิกเข้าไปคุณก็จะเห็น ID Line แม่หมอเห็นเบอร์โทรศัพท์แม่หมอแล้วก็ค่าครูทุกแสนถูกของแม่หมอนะคะ ก็จะเป็นดวงคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ ใครอยากจะดูก็เชิญทักแชท add ไลน์เข้ามาได้นะคะ มา เรามา ดูความรักความสัมพันธ์ของคนวันศุกร์ดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูตัวตนของคนวันศุกร์หน่อยค่ะ3ใบนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์คนวันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ Six of Wands Two of Cups แล้วก็ Queen of Pentacles ค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวตนคนรักของคนวันศุกร์หน่อยนะคะ ตัวตนของคนรักคนวันศุกร์เป็นอย่างไรบ้างคะ3ใบค่ะ Two of Pentacles ค่ะ Ace of Wands นะคะ แล้วก็ King of Pentacles พระราชาถือเหรียญนะคะ โอเค เรามาดูนะคะว่าตัวตนของคุณนี้เป็นอย่างไร แล้วก็คนรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แถวบนก็คือคุณนะคะ แถวล่างก็คือคนรักนะคะ แถวบนนะคะ คนวันศุกร์จะเป็นคนที่มุ่งมั่นกับเงินกับงานซะมากกว่า ในช่วงนี้คุณกำลังประสบผลสำเร็จในเรื่องงานอยู่นะคะ คุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีความเก่งกล้าสามารถเป็นคนฉลาดปราดเปรื่องนะคะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ มีการทะเยอทะยานกับงานนะมุ่งกับเงินกับงานมุ่งในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็อยากจะประสบผลสำเร็จในทั้งเรื่องความรักเรื่องเงินเรื่องงานต่างๆนะคุณเหมือนกับว่า มันเป็นความรักที่ตอนนี้คุณก็ได้รับพลังงานของความรักที่อบอุ่นมีความสุขนะเป็นรักที่โรแมนติกเป็นรักที่ให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและกันให้ความช่วยเหลือกันได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะคุณวันศุกร์แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณก็มีการรอคอยด้วยนะคะเหมือนคุณมีการรอคอยความรักหรือการเงินอย่างเงี้ยให้มันประสบผลสำเร็จมากกว่านี้ให้มันดูแบบว่าอยากจะมาเจอกันอยากจะมาพบมาประสานความรักความสัมพันธ์กันให้เหนียวแน่นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์ของตัวตนของคุณเองแล้วทีนี้เรามาดูคนรักของคุณแถวล่างนะคะ แถวล่างนะคะดูเหมือนคนรักของคุณเนี่ยนะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นคนใจบุญเป็นคนอบอ้อมอารีมีเมตตานะคะกับความรักครั้งนี้คุณก็รู้สึกว่าคุณรักกันนะคะเป็นความรักที่ดูเหมือนมีความสุขมีความอบอุ่น ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีคนรักของคุณดูเหมือนว่าเขาอยากจะประคับประคองความรักครั้งนี้นะคะอยากจะประคับประคองความรักของคุณและเขาให้อยู่ในแบบนี้ให้อยู่ในเกณฑ์นี้ตลอดไปคือเขายังไม่อยาก ให้ความรักมัน ฉลับไปทางไหนอะค่ะหมายความว่าอยากจะประคองไปแบบนี้ตลอดนะเขามีความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณเป็นความรักที่ยังจะเกื้อหนุนกันให้ความสุขต่อกันได้เป็นความรักที่ยังสร้างอนาคตด้วยกันต่อกันไปได้นั่นเองนะคะคุณรักคนวันศุกร์คะ อันนี้ เรามาดูนะคะทีนี้เรามาดูความรู้สึกกันบ้างนะคะ ขอดูความรู้สึกของคุณและเขาหน่อยนะคะ ความรู้สึกของคุณก่อนละกันนะ คุณมีความรู้สึกกับคนรักอย่างไรบ้างคะ คุณอยากจะบอกคนรักอย่างไรบ้างมีความรู้สึกกับเขาอย่างไรบ้างคะ Kings of Wands นะคะ The Star แล้วก็ Knight of Cups นะคะ Knight of Cups เป็นไพ่ของ พระราชาถือไม้เท้าแล้วก็ The Star นะคะแล้วก็ไพ่ พระราชา ถือถ้วยนะ Kings of Cups 9ถ้วยนะคะ และทีนี้ ขอความรู้สึกของคนรักคุณบ้าง ขอดูความรู้สึกคนรักของคนวันศุกร์หน่อยนะคะเขาอยากจะบอกอะไรคุณคะ ได้เหมือนกันเลย เฮ้ย ทำไมได้ไพ่เหมือนกันเลยที่แม่หมอเคยดูไป เป็นตัวตนของคน ของตัวตนของคุณนะมันออกมา3ใบพร้อมกันเลยค่ะ มันออกมา3ใบพร้อมกันเลยนะคะเดี๋ยวแม่หมอให้ดูเนี่ยเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ Two of Cups แล้วก็ไพ่Six of Wands นะคะแล้วก็ไพ่ของ Queen of Pentacles ค่ะ นี่ค่ะ เป็นการรอคอยอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกกันนะคะ ความรู้สึกของคุณนะคะคุณบอกว่า ช่วงนี้ คุณก็อยากจะ มุ่งเงินมุ่งงานนะคะก็อยากจะสร้างความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันดู มีอนาคต มีการสร้างฝันที่ดีต่อกันนะอยากจะพยายามที่จะให้มันเป็นความฝันที่เป็นจริงเกิดขึ้นจริงนะช่วงนี้ The Star ก็ออกมาบอกถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะการ ทำอะไรในสิ่งที่ต้องการ มากที่สุดเท่าที่เขาทำได้กับคุณนะคะก็หมายความว่าเขาอยากจะมอบความรักความสุขความอบอุ่นให้กับคุณได้อย่าง เต็มความสามารถอย่างเต็มเปี่ยมในความสามารถของเขา นะคะในความสามารถของตัวเองในความสามารถ ของคุณนี่แหละที่คิดอยากจะทำ นะคะเพราะว่าไพ่เก้าถ้วยเนี่ยมันเป็นอะไรเป็นพลังงานที่เหมือนคุณจะ รู้สึกพอใจกับความรักครั้งนี้นะคะรู้สึกจะชอบพอใจในอีกระดับหนึ่งของคุณนะ คุณบอกว่าคุณพอใจแล้วกับความรักแบบนี้คุณพอใจแล้วกับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้แต่คุณบอกว่าคุณอยากจะสร้างให้มัน มีอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมสมมติว่าถ้าคุณมีความรักที่ดีแล้วคุณก็อยากจะมีบ้านกับเขามีรถกับเขามีนู่นมีนั่นมีฝันอะไรด้วยกันกับเขาให้เพิ่มมากขึ้นแบบนี้เนี่ยอันนี้คือความรู้สึกของคุณที่อยากจะบอกคนรักนะคะ แล้วทีนี้ความรู้สึกของคนรักคุณล่ะความรู้สึกของคนรักคุณก็คือแถวล่างนะคะเขาก็บอกว่าเขาก็รอคอยความสำเร็จเหมือนกันที่คุณเนี่ย มอบความรักความอบอุ่นให้เขาเนี่ยเขาก็อยากจะรับความสุขความอบอุ่นอยากให้มัน เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ ขออภัยนะคะบ้านแม่หมออยู่ติดกับทางนะมันจะมีรถ เวียนเข้ามาตลอดนะคะอาจจะเป็นรถขายของอะไรเงี้ยก็ได้นะอ๋อแม่หมอก็ ทำช่วงกลางวันนะคะอัดคลิปช่วงกลางวันนะคะก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยโอเคนะคะก็ขออภัย โอเคเรามาต่อแล้วกันนะคะก็คือว่า ไพ่ของความรู้สึกของคนรักคุณเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอยากจะ มีความรักความอบอุ่นความสดใสความโรแมนติกความสมบูรณ์แบบแบบเนี้ยกับคุณเรื่อยๆกับคุณแบบให้มัน กระชั้นชิดให้มันดูแบบมีความสุขขึ้น นะแต่ดูเหมือนเขาก็รอคอยอยู่นะคะคือช่วงแรกที่แม่หมอเปิดไพ่มันจะเป็นความรู้สึกของตัวตนคุณนะใบนี้นะเป็นการรอคอยต่างคนต่างรอคอยค่ะต่างคนต่างรอคอยความสำเร็จฮะ แม่หมอเห็นแล้วคุณเหมือนกับจะมีการวางแผนอะไรกันอยู่หรือเปล่า ค่ะก็ สายหลุดไปนะคะที่แล้วก็คือมีสายเข้ามานะคะคือแม่หมอก็จะต่อคลิปให้เลยก็คือว่าเป็นความรู้สึกของคนรักคุณดูเหมือนว่าคนรักของคุณและก็คุณเนี่ยดูเหมือนจะมีการวางแผนกันหรือเปล่าคะ วางแผนอาจจะอยากจะมีบ้านด้วยกันอยากจะมีรถด้วยกันอยากจะสร้างนี่สร้างนั่นด้วยกันอยากจะแลกเปลี่ยนของขวัญกันหรือโรแมนติก คืออยากจะนัดแนะกันวาเลนไทน์นี้จะไปเจอกันที่ไหนอยากจะมีอะไรให้กันหรือเปล่าอยากจะ มีของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นโตให้กันหรือเปล่านะคุณก็สามารถที่จะ คิดกับเขาแบบนี้นะเขาก็รอคอยความสำเร็จรอคอยความหวังรอคอยความรัก กับคุณได้นะคะเพราะว่าแม่หมอเห็นความรักของคุณที่มีให้ต่อกันนะคะมันเป็นความรักที่อบอุ่นมากเป็นความรักที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแล้วก็ มันจะเป็นความสำเร็จด้วยนะคะแม่หมอเห็นไพ่ The Star แล้วก็ไพ่เก้าถ้วยเนี่ยมันขาดอยู่ถ้วยเดียวที่จะประสบผลสำเร็จได้คือช่วงนี้คุณก็พยายามนะพยายาม ทำความรักครั้งนี้ให้มันดูแนบแน่นขึ้นให้มันดูมีความสุขมีความ perfect แบบนี้นะคะ แม่หมอเชื่อว่าคุณและคนรักก็จะประสบผลสำเร็จด้วยกันได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ความรักก็ดีอยู่แล้วนะแม่หมอก็ไม่อยากเปิดเพิ่มแล้วล่ะ <laughs> เอาสรุปแล้วกันนะคะขอสรุปไพ่แล้วกันว่าความรักความสัมพันธ์ของคนวันศุกร์นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปขอสรุปไพ่ค่ะ ขอสรุปไพ่หน่อยนะคะ ว้าว อ้าว เก้าดาบตบท้ายเลยFour of Swords นะคะแล้วก็ไพ่ Ace of Pentacles ค่ะแล้วก็ Ace of Swords Ace of Swords ออกมาบอกอะไรคะเก้าดาบขอขยายไพ่เก้าดาบค่ะ แม่หมอเห็นความรู้สึกนึกคิดของคนวันศุกร์แล้วก็คนรักคุณดูเหมือนว่ามีอะไรแอบแฝงนิดๆนิดน้อย ไม่นิดน้อยอะค่ะมากเลยค่ะเหมือน มีอะไร ที่คิดมากหรือเปล่าคิดมากคิดไม่หรือเปล่าคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์แม่หมอเข้ามาดูได้นะคะคำถามละ59 บาทเองนะคะ แม่หมอเห็นคุณคิดมากอ่ะคุณคิดอะไรอ่ะเก้าดาบเนี่ยคือมันบอกใครไม่ได้จริงๆอ่ะ สับสนโอลเวงโอลหม่าน ทั้งๆที่ความรักคุณก็ดีนะคะแต่ว่าทำไม คิดเรื่องเงินหรือเปล่าเรื่องงานหรือเปล่าเอ่ย ถ้าอยากเจาะลึกแนะนำเข้ามาดูดวงส่วนตัวเลยนะคะคุณวันศุกร์ โอเคนะ ขอขยายไพ่เก้าดาบค่ะ ไพ่เก้าดาบออกมาบอกเลยค่ะ ตายจริง ดูเหมือนว่าความรักของคุณก็ดูมีความสุขนะคะดูเหมือนว่าเป็นครอบครัวกันด้วยนะ เป็นครอบครัวกันแล้วมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วอะ่ะ เป็นครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์กันแล้วนะ ก็กำลังที่พยายามจะสร้างรักสร้างฝันสร้างอนาคตให้กันอยู่แต่เมื่อหมอเห็นไพ่ตบท้ายด้วยเก้าดาบเนี่ย มันยังเป็นอะไรที่ยัง ขอโทษนะคะคือมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แอบลับหลังกันทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายต่อกัน มีความรักอีกหนึ่งคน ที่แอบกันอยู่ซ่อนกันอยู่ไม่เปิดเผยเป็นรักที่เปิดเผยไม่ได้เป็นรักที่ ยังบอกใครไม่ได้อะค่ะ คุณก็มีความกังวลมีความระแวงบอกใครไม่ได้สับสนอลเวง รักอีกคนก็รัก มีคนที่ซ่อนไว้อยู่มีคนที่เก็บไว้อยู่ เป็นผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายที่สวยหล่อมีเสน่ห์มีหน้าที่การงานการเงินมีเซนส์ดีมากๆคุณรักค่ะคุณรักเขา คุณไม่อยากจะออกไปจากตรงนี้แต่คุณก็ มันหาทางออกไม่ได้จริงๆนะคะทั้งๆที่คุณก็มีชีวิตที่ มีครอบครัวที่มีความสุขอยู่แล้วนะ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วแล้วคุณมาเจอ คนที่อยู่ในความลับเนี่ย แม่หมออยากจะให้ดูดวงส่วนตัวจริงๆเลยนะคะอยากเจาะเข้าไปอีกนะ อยากเจาะเข้าไปจริงๆเลยแต่เวลามีน้อยมากเลยเวลาจำกัดจริงๆนะคนวันศุกร์คะ ไพ่แนะนำเนี่ยไพ่สรุปว่าคือ คุณก็มีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วแหละสรุปไพ่นะ คือ ถ้ามันเป็นความรักที่ดีอยู่แล้วมีความสมบูรณ์อยู่แล้วคุณก็พยายามทำความรักครั้งนี้ให้มัน เจริญงอกงามต่อไปคุณจะประสบผลสำเร็จมากๆเลยนะคะแต่ถ้าคุณมาเจอกับเก้าดาบที่ว่าคุณทำอะไรแบบว่าปิดบังซ่อนเร้นแฟนอยู่อะ คู่รักอยู่อะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ คือจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะแม่หมอบอกเลยว่าคุณจะจมปลักกับความรักครั้งนี้แบบ ทุลักทุเลบอกใครไม่ได้จริงๆแบบไม่ฟื้นเลยจริงๆนะแม่หมอบอกเลยนะจริงๆเลยนะคะเพราะว่าแม่หมอเห็นไพ่เก้าดาบกับไพ่เนี่ยมันชัดเจนเลยเห็นไหมคะมันชัดเจนมากๆเลยนะคะเนี่ย ไพ่เก้าดาบแล้วก็ไพ่ของ Nine The High Priestess ไพ่ The High Priestess เนี่ยมันเป็นไพ่ของผู้ชายหรือผู้หญิงที่ มันเป็นมือที่สามก็ได้นะมันเป็นความรักที่ยังเปิดเผยไม่ได้เป็นความรักที่ซ่อนแอบแอบซ่อน นะเพราะว่าคุณก็หาทางออกไม่ได้จริงๆนะ รักก็รักแหละ ทิ้งก็ทิ้งไม่ได้แหละ ใจหนึ่งก็อยาก ทำครอบครัวให้มันมีความสุขความ perfect แต่ ดูสิคะ นะเพราะว่าแม่หมออ่านไพ่นะอ่านตามไพ่นะคะแม่หมอไม่ได้ เข้าข้างใครไม่ได้เข้าข้างคนรักคุณแล้วก็ไม่ได้เข้าข้างคุณด้วยแม่หมออ่านตามไพ่ที่เปิดออกมานะคะตามพลังงานของไพ่ที่บอก นะคะ ถ้าความรักของคุณมันเป็นความรักที่ดีอยู่แล้วก็ปล่อยผ่านไปเลยนะคะแต่ถ้ามันไม่ใช่มันยังเป็นความรักที่ตรงกับคุณอยู่เป็นพลังงานที่ตรงกับคุณอยู่นะคืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่ เปิดเผยไม่ได้เป็นรักซ่อนแอบแอบซ่อนหรืออะไรที่มันมา ในเวลาที่ผิดก็ขอให้คุณเลิกนะคะคุณอย่าได้ทำเลยค่ะมันไม่ดีหรอกนะเราอยู่ใน ความถูกต้องอะไรที่ใช่มันก็คือใช่นะคะถ้าอะไรที่มันไม่ใช่มันก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราวมันก็แค่ ให้ความรู้สึกดีๆต่อกันในระยะเวลาสั้นๆแค่นั้นเองนะคะ แม่หมอขอแนะนำแบบนี้นะคะ โอเค ก็ขอจบคลิปของคนวันศุกร์แค่นี้นะคะก็ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์แม่หมอเข้ามาได้เพิ่มเพื่อน add ไลน์เข้ามาเลย POK2355 นะคะข้างบนนี้เลยนะคะ add ไลน์เข้ามานะก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อจะเป็นการอัพคลิปให้คุณได้ดูต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะคุณจะได้รู้แจ้งเตือนก่อนใครเลย ถ้ากด Subscribe ติดตามเข้ามาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้คนวันศุกร์นะคะก็กลับสวัสดีสำหรับแค่นี้วันนี้สวัสดีค่ะ